เอาหนังสือมาอ่านไป มาจ้ะ ยืดเส้นยืดสายกันจ้ะ มาจ้ะ ยืดเส้นยืดสายกันจ้ะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมายืดเส้นยืดสายไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะไปค่ะหมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ ว่าแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะ ใครพอมีเวลาค่ะ มาทำไปพร้อมกันค่ะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ มาออกกำลังกายกันไหมบ้าง นะคะ สองท่ากระชับต้นขากันนะคะวันนี้ไปค่ะท่าที่หนึ่งก็ แบบนี้นะคะ ย่อขึ้นนะคะ15 ครั้งค่ะ โอเคโอเครอค่ะนั่งรอค่ะ15 ครั้งค่ะ โอเคท่าสองค่ะ สลับไปข้างหลังนะคะย่อค่ะ สลับไปมาค่ะ15 ครั้งค่ะ น้องลียาก็นอนน้องลิลลี่นอนให้กำลังใจแม่กา ค่อยๆทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองค่ะ โอเคค่ะ 2ท่านะคะ ท่าละ 15 ครั้งนะคะ น้องลิลลี่ นอน ทำออกกำลังกายไปด้วยกันกับแม่กาวใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะ ลียาทำด้วยไหมคะ 15 ครั้งค่ะ ไปค่ะ
แม่ตานี่
ยา เพียง โอเคค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ไปข้างหลังนะคะ สลับไปมาค่ะ 15 ครั้งนะคะ โอเค 2 ท่า 3 เซตนะคะ ท่าละ 15 ครั้งนะ